การที่เราปล่อยให้สมองมีอาการไวต่อความรู้สึกหรือวอกแวกได้ง่ายในลักษณะที่ทำให้เรานั้นเครียดวิตกกังวลอาจจะส่งผลต่อความสามารถในการจดจ่อและการสร้างสมาธิของเราได้ ซึ่งการที่จะทำให้สมองของเรานั้นสามารถมีสมาธิที่ดีขึ้นไม่ใช่การหลีกหนีหลีกเลี่ยงสิ่งเร้าต่างๆหรือเรื่องกวนใจทั้งหลายแต่เป็นการสงบจิตสงบใจของเราลงหน่อยคริส เบลลี่ผู้เขียนที่สร้างชื่อจากหนังสือ Hyperfocus ได้บอกเอาไว้ใน How to Calm Your Mind หนังสือเล่มล่าสุดของเขาว่ายิ่งเราสามารถสงบใจของเราให้เย็นลงได้เท่าไหร่เราก็ยิ่งมีสมาธิและประสิทธิภาพในการทำสิ่งต่างๆมากขึ้นเท่านั้น โดยหนึ่งเล่มหนึ่งบทเรียนในตอนนี้ครับผมได้นำ4เรื่องง่ายๆจากหนังสือเล่มนี้ที่จะช่วยให้เรานั้นสงบใจเพื่อสร้างสมาธิที่ดีระหว่างวันได้ติดตามฟังกันนะครับ เริ่มที่เรื่องแรกเขาบอกว่าหากเมื่อใดก็ตามที่เราต้องลงมือทำอะไรสักอย่างที่สำคัญแล้วเราก็เกิดวอกแวกหัวเสียลังเลหรือเกิดความสงสัยในตัวเองขึ้นมาจิตใจภายในของเราก็ว้าวุ่นเหลือเกินจนบางทีก็ทำให้เรานั้นเกิดมีอารมณ์ที่ผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆหากคุณมักเป็นกันแบบนี้นะครับก็ขอให้คุณนั้นจินตนาการถึงภาพอนาคตที่คุณอยากจะเป็น ทำไมวิธีนี้ถึงช่วยให้จิตใจของเราสงบได้เลยครับผู้เขียนเขาก็บอกเอาไว้ว่าหากคนเราได้นึกถึงตัวตนที่เราอยากจะเป็นมันจะช่วยเพิ่มความตั้งใจของเรามากกว่าคนที่ไม่ได้นึกถึงตัวเองในอนาคตมันเหมือนเราได้มองเห็นภาพฝันหรือเป้าหมายที่เราต้องการจะไปให้ถึง โดยในงานวิจัยที่ผู้เขียนเขานำมาเล่าได้แสดงให้เห็นว่าคนที่นึกถึงภาพของตัวเองในแบบที่อยากจะเป็นในอนาคตจะช่วยให้คนคนนั้นถอยห่างจากตัวเองได้มองตัวเองในมุมมองที่กว้างกว่าปกติหรือมองตัวเองในมุมมองของบุคคลที่3ซึ่งจะช่วยลดการหมกมุ่นจมอยู่กับอารมณ์ฟุ้งซ่านในด้านลบได้ ซึ่งในเรื่องนี้ครับก็จะช่วยดึงและสร้างสติของคนคนนั้นกลับมาให้อยู่ในร่องในรอยได้ เวลาที่จิตใจของเราวุ่นวายสับสนไม่อยู่กับเนื้อกับตัวครับผู้เขียนเขาก็แนะนำให้เรานั้นลองนึกถึงภาพที่เชื่อมโยงตัวเราในอนาคตด้วยวิธีง่ายๆอย่างเช่นการจดบันทึกและเขียนถึงตัวเองในอนาคตตลอดจนการวางแผนวันวางแผนเป้าหมายชีวิตเอาไว้เมื่อเราสมาธิหลุดก็หยิบมันขึ้นมาดูหรือนึกถึงมันก็ได้มันเหมือนกับการที่เราได้สร้างวิสัยทัศน์ของตัวเองเอาไว้เมื่อเราออกนอกลู่นอกทางไปหลงผิดหลงทางไปสิ่งที่เราได้ทำการสัญญากับตัวเองไว้ก็จะช่วยให้เรานั้นกลับมามีสติได้การทำแบบนี้ครับจะช่วยให้เรานั้นลดการหมกมุ่นจมอยู่กับอารมณ์ลบๆที่เราสร้างขึ้นในปัจจุบันและช่วยสงบจิตใจให้เราเลือกทำสิ่งที่สำคัญ ในวันที่หนักหนาและเหนื่อยล้ามากจนเกินรับไหวนะครับแทนที่เราจะบ่นกับตัวเองในด้านลบลองนึกถึงภาพของตัวเองในอนาคตที่เราอยากจะเป็นและประคับประคองจิตใจของเรานั้นให้ก้าวต่อไปนะครับ ต่อมาเรื่องที่2ครับเขาบอกว่าอย่าบังคับตัวเองให้ต้องทำอะไรเร็วๆไปซะทุกเรื่อง ในเรื่องนี้เขาพูดถึงคนที่ชอบบ้า productivity หรือชีวิตต้อง productive ตลอดเวลาต้องทำอะไรให้มีประสิทธิภาพนะทำอะไรให้เสร็จไวๆได้หมดจดเลยและคนที่มักชอบมองการทำงานช้าๆในแง่ที่ว่าไม่ได้เรื่องได้ราวเลยไม่มีประสิทธิภาพอะไรก็จะขอแบบเร็วๆด่วนๆไปซะทุกเรื่องนะครับ ผู้เขียนบอกว่าสำหรับบางงานความเร็วก็อาจจำเป็นแต่กับบางงานความช้าก็จำเป็นเช่นกัน ดังนั้นครับจะช้าหรือจะเร็วหากเราอยากให้สิ่งที่เราทำออกมาได้ดีอย่าบังคับจิตใจของเราให้ทำตรงกันข้ามเพราะจิตใจของเราจะทำงานด้วยความเร็วที่ถูกออกแบบมาให้เหมาะสมกับเรื่องที่ทำเสมอดังนั้นงานไหนควรเร็วก็เร็วงานไหนควรช้าเพื่อใช้ความรอบคอบและความตั้งใจอย่างเข้มข้นก็ควรช้าและให้เวลากับสิ่งนั้นนะครับ และเขายังบอกอีกว่าอย่าตัดสินความช้าและความเร็วเพราะมันไม่ใช่ศัตรูของประสิทธิภาพในการทำงานแต่มันจะช่วยสนับสนุนเราได้ในรูปแบบที่เราอาจจะคาดไม่ถึงหากเรานั้นใช้มันอย่างถูกต้องและเหมาะสมกับงานนั้นๆครับ ถัดมาในเรื่องที่3ครับเขาบอกว่าจงจำเอาไว้ว่าความก้าวหน้าจะเกิดขึ้นมากที่สุดเมื่อคุณพักบ้าง ในเรื่องนี้เขาพูดถึงความยุ่งเหยิงภายในจิตใจของเราครับบ่อยครั้งที่การทำงานของเราการเรียนรู้ของเราหรือการทำเรื่องที่สำคัญจะเกิดความก้าวหน้าหรือมันจะไปได้ดีนั้นมันไม่ใช่การที่เราบ้าหักโหมทำงานอย่างหนักหน่วงอย่างเดียวเท่านั้นใช่ไหมครับแต่ความก้าวหน้ามันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราได้มีเวลาให้ตัวเองหยุดพักบ้าง เขายกตัวอย่าง CEO ของบริษัทระดับโลกหลายคนนะครับที่ต่างแบ่งเวลาให้กับความสงบของตัวเองเช่นในวันหยุดพวกเขาก็ให้ตัวเองมีเวลาพักผ่อนไปปิกนิกกับครอบครัวไปเดินเที่ยวเล่นท่ามกลางธรรมชาติหยุดคิดเรื่องงานในวันหยุดบ้างหยุดใช้เครื่องมือสื่อสารในวันหยุดมันเหมือนกับการได้ชาร์จพลังอย่างเต็มที่ทำให้ในวันทำงานของพวกเขามีประสิทธิภาพที่ดีมากขึ้นซึ่งต่างกับคนที่ไม่ได้แบ่งเวลาให้ตัวเองพักบ้างเลย ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าการหยุดพักทำให้เรานั้นทำงานออกมาได้ช้าลงหรืองานมันไม่เดินหรือมันเป็นการเสียเวลานา แต่การหยุดพักนี่แหละครับที่จะทำให้งานต่างๆของเรานั้นก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น ดังนั้นในแต่ละอาทิตย์ครับหากพอเป็นไปได้ผู้เขียนลองให้เรากำหนดเวลาหรือวันวันหนึ่งเอาไว้เลยเพื่อให้เรานั้นได้หยุดพักกันจริงๆปล่อยให้สมองโล่งผ่อนคลายแบบไม่มีอะไรมารบกวนแล้วเราจะได้ผลลัพธ์ในการทำงานหรือการเรียนรู้ที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน เพราะสมองของเราก็มีวันที่เหนื่อยล้าเหมือนกันหากเราใช้งานเขามาหนักทั้งอาทิตย์เขาก็อยากจะพักเพื่อชาร์จพลังบ้าง อย่างตัวผมเองนะครับคุณฟังครับก็จะวางแผนพักสมองพักกายพักใจไว้เสมออย่างเช่นตอนเย็นวันศุกร์ผมก็จะเอาหนังเรื่องโปรดมาดูวันเสาร์อาทิตย์ก็จะปล่อยให้ตัวเองได้หยุดพักไม่เอาการเอางานมารบกวนเพื่อใช้เวลากับคนที่เรารักวันหยุดยาวก็วางแผนล่วงหน้าไปเที่ยวพักผ่อนบ้างไปใช้ชีวิตบ้างซึ่งถ้าใครที่ทำงานแบบไม่มีวันหยุดเลยนะครับก็อาจจะเป็นการแบ่งเวลาหลังเลิกงานก็ได้ครับเป็นช่วงเวลาทองของเราให้ได้พักกายพักใจหาอะไรที่เราชอบทำที่มันเติมเต็มใจเราได้ในเวลานั้นๆบ้าง ก็อย่าหลงลืมที่จะมอบโอกาสดีๆให้ตัวเราเองได้ชาร์จพลังโดยการวางแผนหยุดพักเพื่อทำสิ่งที่เราสุขใจบ้างนะครับ และต่อกันที่เรื่องที่ 4 ที่ช่วยให้เรานั้นสงบใจเพื่อสร้างสมาธิที่ดีระหว่างวันจากหนังสือ How to Calm Your Mind ในเรื่องที่ 4 นี้ผู้เขียนเขาบอกว่าเพื่อการมีจิตใจที่สงบไม่มีอะไรที่สำคัญเท่ากับการที่คุณได้ฝึกทำสมาธิ ซึ่งเขาชวนให้เราฝึกทำสมาธิทุกวันครับแต่เราก็ไม่จำเป็นต้องนั่งลงแล้วหลับตาก็ได้หากเราไม่ชอบแค่การฝึกจดจ่อกับลมหายใจในระหว่างวันเข้าและออกหรือการมีสติในการทำทีละสิ่งก็เพียงพอแล้วนะครับ การทำทีละสิ่งในที่นี้ไม่ใช่แบบว่ามือเราทำอย่างหนึ่งแต่ใจของเราก็คิดอีกเรื่องหนึ่งในหัวนี่วุ่นวายไปหมดเลยใช่ไหมครับพยายามฝึกให้ตัวเองนั้นทำทีละสิ่งแบบจริงๆอ้าวจะพิมพ์งานก็พิมพ์จะทำการบ้านก็ทำจะกินข้าวก็กินก่อนนะจะไปนั่งปลดทุกข์ก็ลองอยู่กับการปลดทุกข์นั้นจริงๆ ซึ่งมีผลการวิจัยทางวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าการฝึกทำสมาธินั้นจะช่วยเพิ่มระดับของสารสื่อประสาทที่มีชื่อว่าเซโรโทนินซึ่งจะยับยั้งการทำงานของสมองส่วนกลางที่ทำหน้าที่สร้างอารมณ์ด้านลบและจะช่วยให้ระบบไหลเวียนของเลือดและการเผาผลาญอาหารดีขึ้นทำให้เรามีความรู้สึกกระฉับกระเฉงไม่เหนื่อยง่ายมีอารมณ์แจ่มใสสมองไบรท์สดชื่นผ่อนคลายช่วยให้ความจำดีขึ้นลดอาการสมองล้าและในระยะยาวครับก็ยังยืดอายุขัยของสมองได้อีกด้วย โดยผู้เขียนเขาก็แนะนำให้เราฝึกทำสมาธิในตอนเช้าๆเพื่อเริ่มต้นวันใหม่ด้วยเรื่องดีๆโดยที่เรายังไม่มีอะไรมากระตุ้นจิตใจมากเกินไปนักเช่นเราอาจจะฝึกสมาธิไปกับการออกกำลังกายจดจ่อไปกับการออกกำลังกายฝึกสมาธิไปกับการเขียนบันทึกฝึกสมาธิไปกับการตั้งใจอ่านหนังสือตอนเช้าฝึกสมาธิไปกับการรดน้ำต้นไม้ก็ได้ ให้เราฝึกจดจ่อทำไปทีละสิ่ง จดจ่อให้ตัวเราและจิตใจอยู่กับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตรงหน้าจริงๆ ในเรื่องนี้หากพูดแล้วอาจจะฟังดูง่าย งั้นเราก็เริ่มฝึกทำกันเลยนะครับ เมื่อเราเครียดหรือวิตกกังวลจิตใจของเรามักจะหมกมุ่นอยู่กับความกังวลและความคิดที่เร่งรีบได้ทำให้ยากต่อการโฟกัสและมีสมาธิในการทำสิ่งต่างๆ เราสามารถทำให้จิตใจของเราสงบและมุ่งความสนใจไปที่ช่วงเวลาปัจจุบันได้ดีขึ้น โดยการฝึกการสร้างความสงบผ่าน4เรื่องสำคัญที่กล่าวไปนี้นะครับ ทบทวนให้ฟังอีกครั้งนะครับ 1. หากเมื่อใดก็ตามที่เรามีเรื่องอะไรให้ทำสักอย่างที่สำคัญ แล้วก็เกิดวอกแวกหัวเสีย หรือเกิดความลังเลสงสัยในตัวเอง หรือมีอารมณ์ที่ผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อย ให้เรานึกภาพไปที่อนาคตที่เราอยากจะเป็น เพราะมันจะทำให้เรานั้นถอยห่างจากตัวเอง มองตัวเองในมุมมองที่กว้างกว่า ในมุมมองของบุคคลที่3 ซึ่งจะช่วยลดการหมกมุ่นอยู่กับตัวเอง และดึงสติของเรานั้นกลับมาได้ 2. ครับ อย่าบังคับตัวเองให้ทำอะไรเร็วๆไปซะทุกเรื่อง จะช้าหรือเร็วเราไม่สามารถบังคับจิตใจให้เร็วขึ้นได้ เพราะจิตใจของเราจะทำงานด้วยความเร็วที่ถูกออกแบบมาให้ทำงานนั้นๆเสมอ ดังนั้นงานไหนที่ควรเร็วก็เร็ว งานไหนที่ควรช้าก็จงให้เวลากับมัน 3. ความก้าวหน้าจะเกิดขึ้นมากที่สุดเมื่อคุณได้พักบ้าง จงแบ่งเวลาอย่างจริงๆจังๆ วางแผนเพื่อให้ตัวเองนั้นได้พักอยู่เสมอนะครับ และ 4 ครับ ไม่มีอะไรที่สำคัญเท่ากับการที่เรานั้นได้ฝึกทำสมาธิ ฝึกการทำสมาธิในทุกๆวันด้วยการจดจ่อลมหายใจ และการจดจ่อการลงมือทำไปทีละสิ่งไปทีละอย่างนะครับ นี่ก็เป็น4เรื่องที่มีประโยชน์เพื่อให้ตัวเรานั้นสามารถฝึกสร้างความสงบเพื่อใส่ใจทำสิ่งที่สำคัญในระหว่างวันได้นะครับ คุณฟังสามารถนำไปปรับใช้ให้เข้ากับแนวทางในชีวิตประจำวันของคุณผู้ฟังได้ และถ้าหากชอบสาระดีๆในอารมณ์สบายๆจากหนังสือน่าอ่านแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดเลิฟเป็นกำลังใจให้กันนะครับ จะได้หาเนื้อหาดีๆมาเล่าให้กันฟังอีกนะครับ และพบกับ1เล่ม1บทเรียนได้ใหม่ในตอนหน้า สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ